สภาพครับผม อืม นี่หัวครับ อืม นี่ครับเลือดครับนี่ เลือดยังใหม่ๆอยู่ครับ เอ้ย หมาครับ หมู บ่วงครับ กัดบ่วงขาดขาดไปเลยครับนี่ครับ อืมโอ้ใหญ่ก็ทุดเทียเลยครับนี่ ใส่นี่นี่ครับ ย่างใหญ่ครับ นี่ครับ พวกนี้ก็จะกู้นะครับผม เดี๋ยวขอใส่ถุงครับมื้อนี้ สวัสดีครับผมเวฟคนหากินครับผม มื้อนี้ยามหนูหมายเก้าครับผม นี่ครับ มีลูกน้องมาครับผมสองตัวเนาะ อันนี้ไม้นี่ใส่ไว้สามมือครับ นี่ครับก็เลยมากู้ครับนี่ กู้ได้สามหลังแล้วครับ หมานมาแล้วครับผมหมานมาแล้ว นี่ครับอยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับผมเส้นนี้เป็นทางผ่านนะครับผม ผมนึกว่าฝนมันตกมันหยังเนาะ ที่แรกครับผมนี่ทางผ่านครับนี่กู้แล้วครับผม รอบนี้ว่าที่ไปใส่ต่อพุ่นครับ ซื้อนี่เนาะมันโดนเนาะครับผมแลน นี่ครับอืม นี่แกแลนลงนะครับใส่กะโอ้ใส่ไงเลยครับตัวนี้ เออสุดยอดครับนี่ใส่บักไงครับ อืมโอ้ใหญ่ก็ทุดเทียเลยครับนี่ ใส่นี่นี่ครับ ย่างใหญ่ครับ เดี๋ยวผมพอออกก่อนนะครับผม ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับเดี๋ยวขาดครับไปครับ นี่ครับผมใส่ครับโอ้บักใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยครับ นี่ก็มูเนาะกูแล้วครับผมหลังนี้ เดี๋ยวมันมีห้อยครับที่ใส่ถิ่มไว้หลังหนึ่งเนาะเพราะว่าฝั่งนี้ก็มีอยู่ครับ พวกนี้ก็จะกู้นะครับผม เดี๋ยวขอใส่ถุงครับมื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ มาตาเสาเลยครับ รอบนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันครับตัวนี้เขาใส่ถุงครับผมไปครับ ครับผมนี่ครับโอ้รอบแรก นี่บักแง่ครับตัวนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับผมว่าน่าจะมีอยู่ครับผมไปครับตัวใหญ่พวกนี้ไปใส่น้ำครับ แหม ยุ่มมึงนี่ตัวแรกครับแล้วก็ยุ่มมังหันตัวหนึ่งเนาะ ได้สองตัวแล้วครับซื้อนี่ครับ ไปครับผม นี่ครับผม หลังนี้ครับ นี่ครับไม้ผมใส่ไว้ครับ นี่ครับทางครับโอ้เบิ่งครับมุนเบิดเลย ถือกนะครับผม แต่ว่าบ่อยู่ครับนี่ครับ บ่วงครับ กัดบ่วงขาดขาดไปเลยครับนี่ครับ ปีนี้หลังแรกนะครับที่บ่วงขาดนะครับผม เดี๋ยวมีอีกอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับผม ไปครับ นี่ครับผม ผมใส่ไว้นี่นะครับ ติดนะครับผมหลังนี้ครับมาเบิ่งครับผลงานครับ ติดยังครับนี่ สภาพครับผม อืม นี่หัวครับ อืมน่าเสียดายครับผม นี่บ่วงผม บ่รู้ว่า หมาหรือว่าน่าจะเป็นหมาครับกัดเนาะ บ่รู้ว่าหมาหรือแมวครับแมวบ่น่าสิเอาได้นะครับ น่าจะเป็นหมาครับผม กัดเนาะเรียบร้อยเลยครับ สับนี่ครับมึงหมาบ่หมานี่ มันกัดบ่วงหักเบิดเลยครับ ห้อยก็หายไปเลย โอ้น่าเสียดายครับผม ถือสามครับผมเพิ่งได้ตัวเดียวเนาะขาดไปตัวหนึ่ง นี่ครับชิ้นส่วนนี่ นี่ครับหมาคักๆครับนี่ กัด แต่ว่ามันหมาผมเนาะครับ เพราะว่ามันมากับผมเนาะมื้อนี้ไปเบิ่งกันอีกครับเพื่อมีแต้มครับผมนี่หอดสูตรนทางเนี่ยไปครับ อุ้ยหลังนี่ก็เอาครับผม นี่หลังนี่ก็ถือครับ อืม นี่ครับเลือดครับนี่ เลือดยังใหม่ๆอยู่ครับ เอ้ย หมาครับ หมู สี่ตัวแล้วครับนี่ มันกัดของผมไปเนาะหมาไหม อุ้ย หายเลยครับตัวมันครับ คือเป็นจั่งซี้วะ โอ้ มื้อนี้ถือดีอยู่ครับผมแต่ว่าเหลือครับ โอ้ อันนี้ก็คือกันครับติดคือกัน อืม เงียบสากมัน หนูตาย สามหลังแล้วโอ้ย มันเอาของผมเลี้ยงเลยนี่ต่อกันหลังนี้ก็ต่อครับ แล้วก็มาหลังนั้นอีกนี่หลังนี้เป็นไง นี่หลังนี้ต่ำครับ หลังนี้ก็ต่ำครับผมมื้อนี้แล่นดีครับ เอ่อ เดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับผมไปครับ ครับผมครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับ ก็ได้ตัวแรกแต้มเดียวแล้วครับ เพราะว่า หมาครับผมมายองหนูผมเนาะ มายองหนูผมสองหลังติดต่อกันเลยครับผม รอบใกล้ๆกันเนาะโอ้ กัดใส่แตกเบิดครับผม สองตัว หลังต่อกันเลยครับผมติดต่อกันเลย แล้วก็มีขาดอยู่หลังหนึ่งครับ หลังหนึ่งหายครับบ่เห็นครับ มีห้อยถือแต่ น่ามันจะน่าจะพาไปนะครับ บ่ได้ครับผม หลังหนึ่งเนาะ สรุปมื้อนี้ก็ถืออยู่ หลายตัวอยู่ดีครับหาตัวอยู่ครับ ได้แต่ได้ตัวเดียวเนาะขาด ขาดไปตัวหนึ่งแล้วก็ผ้าบวงไปตัวหนึ่ง หมากัดสองครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมเวฟคนหากินก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม สำหรับการหาหนูเนาะกับมือละโตครับแต่ก็ ดีครับบ่แห้วเนาะ มันก็เสียดายที่ว่าหมากัดแล้วครับผมมีโตแต่ว่าถือกัดเนาะตั้งว่าสองโตนะครับผม ถ้าแมวนี่บ่เหลือครับมันนี่กินเบิดเลย ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปครับ